มาแล้วครับ น่าจะปลาไซส์ครับ ไม่แน่ใจว่าปลาอะไร หวานไว้ก่อนนะครับตาเบ็ดเล็ก ตัวนี้น่าจะโทฟี่หรือเปล่า จะได้เป็นปลาโทฟี่ไหม โอ้โห
อุ้ย
มาแล้วครับ
เก๋า
โทฟี่ นี่ครับผม เก๋าครับ
สุดยอด
ดอกดำไซส์สวยเลย นี่
เห็นเงียบๆวันนี้
ไงครับ โอ้โทฟี่มาแล้ว สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วกับช่องบ้าตกปลา Channel นะครับ วันนี้ออกกันแต่เช้าเลย นี่นะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวไปหาเหยื่อหาอะไรก่อน นี่ ออกแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้อากาศดีมาก ที่บ้านผม โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูผลงานกัน ว่าเราไปตกที่ไหนหรือว่าได้ตัวยังไงหรือเปล่า โอเคครับผม
ถึงแล้วนะคะ บรรยากาศโคตรดี เดินเหนื่อยหน่อยแต่คุ้ม สุดยอด
ถึงหมายแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อย เดินกันสักพักหนึ่งแล้ว ลุยป่ากันมานะครับ นี่เป็นปากคลอง นี่หมายสวยๆนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน วันนี้จะได้ตัวกันหรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตทำเบ็ด แล้วเดี๋ยวลงเหยื่อแรกกันครับ โอเคนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยววันนี้มาเอามาสองคันนะครับผม เดี๋ยว ลองตีคันใหญ่ลงไปก่อนนะครับ ลงคันใหญ่ก่อน คันใหญ่ผมใส่เป็นเหยื่อปลานะครับวันนี้ เป็นเหยื่อปลา ลองดูนะครับ เผื่อ มีตัวบ้าง โอเค เดี๋ยวลองเหยื่อแรกกันเลย นี่ครับ โอเค เดี๋ยวแรกเรียบร้อย โอเคครับตีคันใหญ่เรียบร้อย เดี๋ยวคันเล็กเหมือนเดิมตกลูกปลานะครับใช้เป็นเหยื่อกุ้งวันนี้เกี่ยวเหยื่อกุ้ง ตาเบ็ดตาเล็กเบอร์เล็กนะครับผม มาเอาปลาเล็กด้วยปลาใหญ่ด้วยเอาทุกอย่างนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกัน นี่ว่า เดินไปนู้น เงียบนะ นั่นไงมีตอบมีตอบ มีตอบแล้วนะครับ โดนครับผม มาแล้วครับแต้มแรกจะเป็นอะไรมาดูกันเลย โดนแล้วครับปลาเล็ก ปลาเล็กได้ผลก่อนนะครับ ปลาอะไรเอ่ย ขอให้เป็นปลาดีแล้วกัน ตัวแรกนะครับโอเค
ปลาเกม สองเลย
สองเลยนะครับปลาทูนะครับผมปลาทู โอเคครับผมหนึ่งเห็ดโคนแล้วก็ อันนี้บ้านผมเรียกคูดๆนะครับผม ไม่แน่ใจภาษากลางเรียกอะไรโอเคสองแต้ม แต้มสอง ตากล้องถ่ายไม่ทันนะครับ มาดูกันปลาอะไรเอ่ย แต้มที่สองของเรา ปลาเกมอ้อย เกี่ยวคันใหญ่มาแล้ว โอเค เดี๋ยวขอแกะสายแป๊บนึงนะครับผม นี่นะครับ เป็นปลาเห็ดโคนไซส์สวย อีกหนึ่งแต้ม โอเคโปรปลาเล็กจริงๆ โอเคนะครับ เดินออกมาแล้วนะครับ ย้ายหมายอีกแล้ว กลับมาหมายหากินของเราอีกแล้ว เมื่อกี้เข้าไปข้างในนะครับ ได้ตัวมาสี่ห้าตัวนะครับ ไม่มีตัวเลยปลาใหญ่ เดี๋ยวมาดูเกมปลาเล็กกันอีกที่เดิมหมายเดิม อย่าเพิ่งเบื่อนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวรอติดตาม
ปู ปู ปู
ปูม้าตัวใหญ่อีกแล้วครับผม
ตัวใหญ่ด้วย
ได้ปูหลายคลิปจังเลยครับ ได้ทั้งสามคลิป
ปูม้าตัวเบลเลอร์เลยครับ โอ้โห
ได้ทุกคลิปเลยครับ
นี่ครับผม ปูม้าตัวสวยเลย นี่ ตัวผู้นะครับโอ้ได้กับข้าวแล้ววันนี้ นี่ อะไรไม่รู้ ปลาดีหรือเปล่า โดนนะครับ หมายหากินนี่มีตัวเสมอนะครับผม ดึงเลยตัวนี้ ไม่รู้ปลาดีหรือเปล่า
ข้างไฟ
อ๋อโอเคสองนะครับ อ๋อหนึ่งครับ ข้างไฟข้างปานไส้สวยอีกแล้ว โอเคครับ นานๆจะโดน ขอดูปลาก่อนปลาดีหรือเปล่า โอเคไซส์ใหญ่ครับผม นี่ ไซส์ใหญ่ครับ อีกหนึ่งแต้ม น้ำแห้งแล้วนะครับไม่ค่อยได้ตัวเท่าไหร่วันนี้แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามหาตัวให้นะครับผม เดี๋ยวจะพยายามหาตัวให้ชมกัน นี่นะครับน้ำลงแล้ว วันนี้ปลาเงียบๆ โอเคครับเดี๋ยวรอชมกันต่อนะครับผม นะครับ น่าจะปลาไซส์ครับ ไม่แน่ใจว่าปลาอะไร หวานไว้ก่อนนะครับตาเบ็ดเล็ก ไม่รู้ปลาหรือปูนะครับผม น่าจะปลาครับปลาสู้ แต่ไม่รู้ปลาอะไร หวานหวานไว้หน่อยนะครับ ลุ้นกัน ตัวนี้น่าจะโทฟี่หรือเปล่า จะได้เป็นปลาโทฟี่ไหมโอ้โห
โอ้ย
มาแล้วครับ
เก๋า
โทฟี่ นี่ครับผม เก๋าครับ
สุดยอด
ดอกดำไซส์สวยเลยนี่
เห็นเงียบๆวันนี้
ไงครับ โอ้โทฟี่มาแล้ว โอ้ยลูกกระมง ไหนตามมาสวนเหยื่อ นี่นะครับผมวิ่งตามมาสวนเหยื่อ ลูกกระมงครับผมอีกหนึ่งแต้ม โอเคครับผม วันนี้ก็มาสรุปผลงานนะครับพอสมควรแล้ววันนี้ออกแต่เช้าเลยนี่ก็ประมาณบ่ายสองกว่าแล้วนะครับผม นี่นะครับผลงานของเรา วันนี้ปลากินเหยื่อค่อนข้างยากนะครับผมวันนี้แต่ก็ยังพอได้ตัวไปทำกับข้าวนะครับผม ได้เป็นลูกได้เป็นเห็ดโคนไซส์สวยสองตัวนะครับแล้วก็ลูกๆมันสี่ตัว ที่เหลือก็เป็นลูกกระมงหางเหลืองนี่นะครับ แล้วก็ข้างปานสองตัวแล้วก็ อันนี้บ้านผมเรียกคูดๆนะครับที่อื่นเรียกยังไงผมไม่แน่ใจแล้วก็ได้ปูม้าไซส์สวยหนึ่งตัว แล้วก็นี่เลยโทฟี่นะครับผม วันนี้ได้ทอดนะครับผมได้ทำกับข้าว โอเคครับสำหรับวันนี้ถ้างั้นผมขอ จบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องบ้าตกปลา Channel ด้วยนะครับผม ไว้ทริปหน้าเดี๋ยวรอชมกันนะครับว่าผมจะไปไหนกันอีกจะไปตกที่ไหน ช่วงนี้ซ้ำหมายเดิมๆไปก่อนนะครับ ฝั่งบ้านผมนี่ลมลมแรงมากนะครับตอนนี้ ไม่อยากไปที่ไหนนะครับเอาหมายเดิมๆไปก่อนแล้วกันมาหาปลาทำกับข้าวนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ